สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี Racha สายเฟียบทุกท่านด้วยครับผมวันนี้พวกเรา ทีมงาน Racha สายเฟียบครับผมมาตกปลาที่สะพานพระรามเจ็ดครับผม ไปคอยติดตามกันเลยครับ เย้ ก็หน้าดินนะครับผม ใส่เชือกเข้าไปฮะ อ่าหอม เย้ตีเหยื่อกันเลย
มาดูนะชาใส่เฟียบตีเบ็ดกันนะครับ มานี้ปลาอะไรกินครับนะชา
มาสวายครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ครับติดตามตอนต่อไปครับ
มากินน้ำแข็งกันครับ
ครับทำเย็นๆครับผม
อือหือดูสดดิ อือหือสดชื่น
ชุ่มคอ
ระหว่างรอปลากินครับผม
แล้วเนี่ย น้ำแข็ง
กินน้ำกินท่าเย็นๆก่อนครับ
พี่คันเหยียบเปลี่ยนยังพี่
ยังไม่มีปลาดอตอดเลยจะมาเปลี่ยนอะไรล่ะ
ขอบคุณครับ ดูครับนฤทธิ์ครับโดนครับวันนี้สวายครับผม อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาครับสะพานพระรามเจ็ดนะครับผม เอาละครับตีเบ็ดสามคันโดนไปแล้วครับเนี่ยครับ ยังไม่ขึ้นนะครับผมเนี่ย พันคันนี้ด้วยเอา โหหวานเจี๊ยบ เอาตัวครับเน้นเอาตัวครับ เน้นเอาตัวครับ นี่นะครับผมเห็นแล้วเห็นตัวไหมครับโอ้โห ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาเร็วเร็วเร็วสวิงมือสวิงเร็วเร็วมือสวิง จะได้ไหมเออจะได้ตัวไหม ลุ้นครับลุ้นกันครับ สะพานแม่น้ำพระรามเจ็ดนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยหุยหุย จะได้ตัวไหมตัวนี้มาลุ้นกันครับ เอาจัดไป สนุกเขาละ เอาละฮะ เยอะไปเยอะไปเยอะไป มาใกล้แล้วครับผม เนี่ยฮะโอ้ยตัวนี้มีห้าโล ช้อนเร็วช้อนเร็วช้อนเร็ว เรียบร้อย โดนครับโดนครับโดน เฮ้ยสุดยอดโอ้ยโคตรใหญ่ใจจะขาดรู้ไหมผมใช้อะไร หัวเชื้อสมถุย
โอ้สมสวยครับ
เป็นไง มีตัวมันโดนสุดยอดครับ
ยอด
โอ้โห แจ๋วเลยครับ ปลาที่เราได้กันครับเมื่อกี้ เอ้าล่วงเลย
หมดแล้วลง
นี่นะครับ มีห้าไหมหรือมีสิบนฤทธิ์ว่าไง
ฮัลโหลไม่อยู่
ตัวนี้ว่าไง
ฮัลโหลไม่อยู่ครับ
ห้าโลมาอยู่นะครับนี่ครับโอ้โห โคตรหนักครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับผม โอ้โหแจ๋วครับแจ๋ว ทำอะไรกันอ่ะ
อันนี้หมาเต็มเลยนะ
ลิ้นหมา ลิ้นหมาครับลิ้นหมา
เหรอ
ลิ้นหมานะคะ
จับเอาเหรอ
ตัวลื่นลื่นมากเลย
เหรอ นี่ครับวันนี้ มีปลาขึ้นนะครับผม
เหมือนผมจับเองผมจับเอง
เอาเอาเอา
อย่าอย่าอย่าผมจับเอง ตัวเรา ล็อกนี่ จับแน่นๆกำแน่นๆลูกกำไว้เลย ปับหัวเลยอีกหัวหน่อย เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ เดี๋ยวได้
จะได้ไหมเนี่ย
เอามาเอามาสวิงสวิง
เร็วโมเร็วเร็วเร็ว
ได้เหรอ
ไม่ได้ครับหลุดไปแล้ว ทำอะไรกันนะ ระหว่างรอปลากินนะครับผม มีปลาลิ้นหมาขึ้นนะครับเด็กๆก็
มานี่เข้ามานี่เข้ามานี่เร็วเข้ามานี่เร็วเร็ว
เอาสวิงมาช้อนนะครับ
จะยกเร็วจะยกเร็ว พี่ยกกันขึ้นนั่นแหละ
เฮ้ยได้ครับได้ครับโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเอามาดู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 
นี่ครับลิ้นหมา
เอ้ย ไหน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 
ไซส์ใหญ่ครับ ลิ้นหมาไซส์ใหญ่ครับ
นี
โอ่้ย
หอบเลยฮะ
อ่า นี่ ไปแล้ว อะไรอ่ะ
ลิ้นหมาครับลิ้นหมา
ไหนดูสิ เออ จับเอาเมื่อกี้นะ
ครับ ไอตัวที่เราจับใหญ่กว่านี้นะพี่นะ
อะไรนี่ ลิ้นหมาน้อยครับ
ฮะ นี่เหรอ
ครับผมปลาลิ้นหมาตัวเล็ก
ตัวเล็กเอาไปเลี้ยงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใส่ตู้
นี่ครับผม
ขอดูหน่อย
เอาไปเลี้ยงครับใส่ตู้ครับทุกคน นู่นคนหาลงไปในน้ำอยู่นู่น
ค้นหาจานเนียงครับ
เข้าไปในนู้นแล้ว
ไปแล้วไปนู่นแล้ว
<laughs> มา แค่เนี้ย
ผมส่งไม่ได้ไกลหรอกลูกตะกั่วลูกเบลอเลย
อือหือ ลูกเบลเลยฮะ โอเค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 
น้ามาฝั่งนี้นะ
ก็ไหลมา
อยู่ไหม วัดกระเด็นกระดอน อยู่ไหมโม
เมื่อกี้กระดิ่งลั่นเลย
เหรอ
อีดิงอีดิง
ใช่เหรอ
นี่อะไรเนี่ย
ไหน มาไหม
หมี
ไม่มี
กิน
กินเปล่า
กิน
กินแต่วัดไม่ทันเนาะ โอเคครับเรามาสรุปคลิปกันนะครับผมวันนี้ก็ได้ปลาสวายหนึ่งตัวนะครับได้ช่วงเช้านะครับผมแล้วก็ ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายมาปลาเงียบเลยครับนะนะนะ
เงียบ ใช่ครับ
คือน้ำ ทรงครับน้ำเดินเบาๆครับ
ใช่
ปลาไม่ค่อยเข้าครับแล้วมี
บรรยากาศเปลี่ยน
ใช่ฝนจะตกด้วยครับ
ฝนจะตกด้วย
วันนี้ ก็ถือว่าได้ตัวไม่แห้วนะ
ไม่แห้วครับวันนี้
ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่
ครับผม
อี พี หน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ับ
ปลาลูก